สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพบกับผมบ่าวป่าไม้เหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง อ่าที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ บางคนหรือบางส่วนนะครับ เพิ่นเอาไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามเช่นพวกไม้สักไม้ยางไม้พะยูงไม้ดู่พวกนี้นะครับ เข้าไปปลูกในที่ดินของเพิ่นที่เพิ่นครอบครองทำกินอยู่ ในเขตป่าสงวน หรือว่าเขตป่าไม้สองสี่แปดสี่นะครับ ซึ่ง เพิ่นยังบ่มีเอกสารสิทธิ์หยังพี่น้อง หรือบางคนก็เคยมีหลักฐานการเสียภาษีพบทหาหรือภาษีดอกหญ้านะครับ ปัจจุบันนี้ไม้ที่เพิ่นปลูกมันใหญ่นะครับ เพิ่นอยากจะเข้าไปตัดสางขยายระยะนะครับ เพื่อตกแต่งต้นไม้ที่เพิ่นปลูกนะครับ เพิ่นก็ยังมีความกังวลว่าเอ๊ะตกลงมันสามารถทำได้หรือทำบ่ได้ป่าไม้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเข้ามาชมคลิปผมนะครับเพิ่น ได้รับ ฟังข้อมูลนะครับว่า ในเขตป่าสงวนเนี่ยไม้ที่ มีชื่อเป็นไม้หวงห้าม หรือว่าบ่แม่น ไม้หวงห้ามก็ตามเนี่ยที่เฮาไปปลูกในป่าสงวนเนี่ยถ้าเฮาไปตัดโดยพลการมันมีความผิดนะครับ เพิ่นก็เลยกังวลก็เลยสอบถามมานะครับ สำหรับไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามนะครับพี่น้อง ปัจจุบันกฎหมายป่าไม้เนี่ยถ้ามันเกิดอยู่ในที่ดินโฉนดนสสามนะครับเนาะซึ่งผมเคยพูดไปแล้วเขาบ่ถือว่าเป็นไม้หวงห้าม นะครับสามารถไปตัดไปฟันไปแปรรูปไปขุดล้อมไปทำการใดๆกับไม้เฮาก็ได้นะครับถ้ามันอยู่ในที่ เอกสารตามประมวลกฎหมายที่ดินเช่นโฉนดนสสาม แต่บาทนี้นะครับ ไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามเพราะมันเกิดอยู่ในที่ดิน ที่เฮายังบ่มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดิน ถึงแม้เป็นไม้ที่เฮาปลูกขึ้นมาเองนะครับ เฮาก็บ่สามารถไป ไปตัดไปแปรรูปนะครับไปริดไปโกนไปการ กับไม้ที่เฮาปลูกขึ้นมาเองได้โดยพลการนะครับเพราะมันต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎหมายอยู่นะครับผม ฉะนั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ไปทำการปลูกไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้าม ในที่ดินที่บ่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ พ่อแม่พี่น้องบ่สามารถที่จะเข้าไปตัดสางขยายระยะ หรือว่าตกแต่งต้นไม้ของพ่อแม่พี่น้องได้โดยพลการนะครับ หากพ่อแม่พี่น้อง อยากจะเข้าไปตัดสางขยายระยะ นะครับ ในกับต้นไม้ที่พ่อแม่พี่น้องปลูกในที่ดินที่บ่มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยนะครับ มันก็มีแนวทางก็คือพ่อแม่พี่น้องจะต้องไปดำเนินการในเรื่องที่ดินให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ประมวลที่ดินกฎหมายประมวลที่ดินก่อนเช่นนะครับ จะต้องไปดำเนินการขอออกเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ในในส่วนนั้นก็จะต้องไปปรึกษาทางที่ดินเขานะครับว่ามันสามารถดำเนินการได้บ่ในส่วนที่พ่อแม่พี่น้องที่ดินที่ทำกินอยู่นะครับ ถ้ามันบ่สามารถดำเนินการได้พ่อแม่พี่น้องจะเข้าไป ตัดสางขยายระยะหรือว่าเข้าไปตัดต้นไม้ ที่พ่อแม่พี่น้องปลูกขึ้นมาเองนะบ่ได้เลยนะครับถือว่าผิดกฎหมายอยู่นะครับ นี่แหละครับก็เอา สาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับการตัดไม้ ที่เฮาปลูกอยู่ในที่ดินที่บ่มีเอกสารสิทธิ์มาบอกเล่าให้กันฟังนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่ถูกดำเนินคดี เพราะว่าที่ผ่านมาเห็นหลาย กรณีนะครับที่พ่อแม่พี่น้องนี่เข้าใจว่า ไม้เฮาปลูกขึ้นมาเองเฮาสามารถที่จะตัดจะหยังเองได้นะครับ เริ่มขึ้นไปว่าที่ดินตัวเองบ่มีเอกสารสิทธิ์หยังนะครับพอไปตัดไปแปรรูปนะครับ หรือไปขุดล้อมออกมาขายก็ถูกเจ้าหน้าที่เขาจับดำเนินคดีเดือดร้อนกันไปนะครับ ฉะนั้นก่อนจะปลูกต้นไม้ บ่ว่าจะเป็นไม้หวงห้ามหรือบ่เป็นไม้หวงห้ามในที่ดินที่บ่มีเอกสารสิทธิ์หยังเฮาก็จะต้อง อ่า พิจารณาให้ดีนะครับเพราะว่ามันยังบ่สามารถที่จะตัดฟันได้โดยพลการนะครับมันยังมีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามาชมคลิปนะครับถ้าเห็นว่าเป็นสาระดีๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับผมก็จะได้นำเนื้อหาสาระดีด้านป่าไม้ ด้านกฎหมายนะครับที่ได้เห็นจากประสบการณ์การทำงานมาบอกเล่าให้ฟังนะครับสำหรับมื้อนี้คงมีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ